ด้วยความรักผูกพันไม่มีวันเสื่อมคลาย ฉันสานฝันคุณยายให้ท่านสมปรารถนา หนึ่งปีกว่าผ่าน
วันนี้ครับก็ได้พาทีมงานจากบริษัทจอมตะกลจำกัดนะครับกับบริษัทในเครือเนี่ยมาร่วมบุญถวายภัตตาหารที่หอฉันนะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมประจำสัปดาห์ที่เราร่วมทำกันมาตลอดต่อเนื่องนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการนิมนต์พระอาจารย์นะครับไปตักบาตรไปนำนั่งสมาธิสวดมนต์แต่ว่าพอดีช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับทำให้กิจกรรมก็ปรับเปลี่ยนมามาที่หอฉันนี้แทนนะครับ ผมสุรชัยจิตเพียรค้านะครับดำรงตำแหน่งผู้บริหารของกลุ่มบริษัทจอมทกลจำกัดนะครับ
มีสุขล้น มากันมากมาย
เป็นกิจกรรมที่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ทำตามโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับคือมีงานก็ทำไปนะครับมีบุญก็สร้างไปมีปัญหาก็แก้ไปตั้งแต่นำทีมงานมาถวายภัตตาหารที่หอฉันนะครับก็เราได้บรรยากาศที่แปลกใหม่ที่เปลี่ยนไปแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับก็คือว่าทีมงานก็จะมีความสุขแล้วก็มีโอกาสได้รีแลกซ์มีโอกาสได้สั่งสมบุญนะครับ ผมเชื่อว่าองค์กรไหนๆก็ตามเนี่ยถ้าทีมงานผู้บริหารเอ่ยทีมงานเอ่ยเนี่ยได้ได้มีโอกาสสั่งสมบุญได้มีโอกาสอยู่ในบุญนะครับก็จะทำให้องค์กรนั้นนะครับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ประสบปัญหาเนี่ยน้อยแล้วก็มีความสุขมีความสำเร็จมากขึ้นนะครับนโยบายของการที่มาที่หอฉันนี่ก็จะเป็นนโยบายของผู้บริหารหลายๆท่านรวมถึงอีกท่านหนึ่งซึ่งวันนี้ไม่ได้มานะครับก็คือคุณนพดลนพฤทธิ์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่เป็นแม่งานเป็นกำลังสำคัญในการที่ขับเคลื่อนให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ผลแห่งทาน สาธุ
ครับผมก็เรียนเชิญมามาร่วมถวายภัตตาหารร่วมกันที่หอฉันนะครับมาสั่งสมบุญแล้วก็มา เป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็มาร่วมเป็นอุปถากของพระสงฆ์นะครับมาเป็นกำลังของพระศาสนาด้วยกันนะครับ ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับทางหลวงพ่อหลวงพี่เนี่ยได้เมตตาอบรมพวกเรามานะครับก็ได้นำมาใช้ในชีวิตจริงๆครับคือตั้งแต่การทำงานที่บริษัทนะครับในเครือบริษัทสี่บริษัทแล้วก็ทั้งการบริหารโรงเรียนเนี่ยได้ใช้มาตลอดต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำใจหยุดใจนิ่งนะครับมีปัญหาก็ค่อยๆแก้ไปแล้วก็ อุปสรรคมีไว้ให้ข้ามนะครับปัญหาไม่ได้มีไว้ให้กลุ้มมีไว้ให้แก้นะครับแล้วก็ใจที่หยุดที่นิ่งเนี่ยเป็นใจที่สามารถแก้ปัญหาได้ดีแล้วก็สามารถสร้างหาหนทางทางออกที่ดีมีทางออกที่ลงตัวกับการบริหารกับการแก้ปัญหาในทุกเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญตอนนี้ธรรมะจริงๆเนี่ยหลวงพ่อท่านก็แนะนำให้ช่วยกันนั่งวันละสองชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เอามาพูดคุยกันทั้งในทีมโรงเรียนด้วยนะครับว่าอยากให้นั่งสมาธิอยากให้รักษาใจให้ใสๆแล้วก็เวลาเจอเราเจอปัญหานะครับสิ่งที่มากระทบเนี่ยก็จะไม่กระเทือนจิตใจเราทำให้เราว้าวุ่นหรือว่ากังวลใจนะครับเราก็จะมีใจที่นิ่งแล้วก็มีใจที่สงบเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ
ขยันทำดี ข้อหกเจอทุกข์อย่าหนี อดทนสร้างขันติธรรม
โรงเรียนตะวันชัยพิทยานะครับก็จะเป็นโรงเรียนที่สร้างเยาวชนนะครับอยากให้เป็นเยาวชนที่เป็นเด็กเก่งเด็กดีเด็กมีน้ำใจนะครับแล้วก็ให้มาเป็นผู้นำในการฟื้นฟูศีลธรรมโลกของเราในยุคปัจจุบันนะครับปัจจุบันนี้ผมเชื่อเลยว่าคนเก่งเนี่ยหาไม่ยากละนะครับความรู้จริงๆในทางโลกก็หาไม่ยากแล้วครับสามารถ search ในเน็ต search ใน Google เอ่อ Chat จี พี ที ได้หมดนะครับแต่คนที่จะเป็นคนดีเอาความรู้ต่างๆนะครับเอามาสร้างความสงบสุขให้กับสังคมให้กับโลกให้กับพระพุทธศาสนาเนี่ยผมว่าอาจจะยังมีไม่เยอะพอนะครับโรงเรียนตะวันชัยก็เป็นเป็นหนึ่งในองค์กรที่พยายามจะสร้างตรงนั้นขึ้นมานะครับพยายามปลูกฝังเด็กไม่ให้เก่งอย่างเดียวนะครับแต่ว่าให้เป็นเด็กที่ดีแล้วก็มีน้ำใจให้รู้จักคุณค่าของพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วก็คุณค่าของการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมการดูแลตัวเองให้เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีคุณค่าในสังคมด้วยครับท่านผู้ปกครองท่านใดที่มีบุตรหลานนะครับอยู่ในช่วงวัยของชั้นมัธยมหนึ่งถึงสี่นะครับต้องการที่จะหาโรงเรียนที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับมีเพื่อนๆให้ลูกๆเราหาเพื่อนๆให้ลูกเรามีคุณครูที่อบรมลูกเราให้มีความดีอยู่ในหัวใจเพิ่มขึ้นมาจากความเก่งด้วยเนี่ยที่โรงเรียนตะวันชัยวิทยานะครับมาเป็นหนึ่งในครอบครัวของพวกเราได้นะครับครับผมขอบพระคุณครับ